นิกกี้ณฉัตรเปิดความลับที่แรก เคยบินไปเชียงใหม่เพื่อเที่ยวกับดาราสาวสุดแซ่บแบบสองต่อสองตอบตรงๆเผลอใจให้กันบ้างไหม เป็นอีกหนึ่งหนุ่มโสดที่กำลังถูกจับตาเรื่องความสัมพันธ์สำหรับนักแสดงยูทูบเบอร์ชื่อดัง นิกกี้ณฉัตรหลังจากที่เจ้าตัวเลิกรากับอดีตแฟนสาว ก้อยอรัชพรไปพักใหญ่ก็ถูกจับจิ้นกับสาวๆรอบกายอยู่เรื่อยๆล่าสุดหนุ่มนิกกี้เปิดเผยความลับที่ไม่เคยบอกใคร เกี่ยวกับทริปเชียงใหม่ ที่ได้นั่งเครื่องบินไปหานักแสดงนางแบบสาวแซบอย่างจีน่าวิรายาหรือจีน่าเดอะเฟส พร้อมใช้เวลาเที่ยวด้วยกันแบบสองต่อสองโดนแล้ว นิกกี้ณฉัตรเจอตำรวจล็อกแขนซ้ายขวาแฟนคลับเกือบช็อกยังไง ลือหึงนิกกี้ณฉัตรซุ่มคบมิสเวียดนามโซเชียลแห่ปาหลักฐานรัวๆ นุ่นสุทธิภาเจอนิกกี้ครั้งแรกในรอบหกเดือนหลังเส้นปมดราม่าโดนด่ายับนิกกี้เผยเคยบินไปเที่ยวกับจีน่าที่เชียงใหม่ โดยหนุ่มนิกกี้ได้เผยเรื่องลับดังกล่าวในรายการทางช่อง YouTube นิกกี้นาชาติที่มีแขกรับเชิญคือสาว จีน่าบอกเลยว่าไม่เคยบอกใครแม้กระทั่งทีมงาน นิกกี้ จีน่าเป็นคนที่มีชีวิตน่าสนใจมาก เพราะโสดและชอบไปไหนคนเดียว อันนี้เป็นเรื่องที่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลยนะตอนที่เลิกใหม่ๆตอนนั้นคือเป๋ออยู่เที่ยวมั่ว ใครชวนไปไหนไปหมดเห็นจีน่าไปเชียงใหม่คนเดียวเลยทักว่าไปกับใคร พอกลับจากสิงคโปร์ปุ๊บอีกวันบินไปหาจีน่าเลยแบบคนเดียว จีน่าไปนอนนวดรอกูอยู่ตอนเช้าไปไฟเช้าสุดเลยช่วงสงกรานต์กะจะไปเงียบๆเราก็ไม่ได้คิดอะไร อยากจะมาก็มาเพราะเห็นเป๋ออยู่ นิกกี้เหมารถตู้คันหนึ่งแล้วไปรอจีน่าไปกันสองคนอยู่เที่ยวนู่นนี่ด้วยกันทั้งวัน ไปกินเหล้ากันสองคนแต่รถตู้ไม่รู้งานขากลับแวะส่งจีน่าก่อนแทนที่จะไปโรงแรมกูก่อน แล้วก็ถามว่าคุณนิกกี้ยังไงครับ อะไรงี้อีกทริปหนึ่งที่ภูเก็ตอันนั้นกูก็เกือบไปด้วยนะถามจริงๆว่าเรามีสิทธิ์จับพลัดจับผลูกันไหม จีน่าหนูไม่ได้อยู่ในจำพวก one night หรือกับใครก็ได้มันต้องกับแฟนไงถามว่าตอนนี้โสดไหมก็โสดและไม่มีคนคุยซึ่งมีบางช่วงบางตอนของรายการที่นิกกี้เอ่ยปากชวนจีน่าว่าลองเดทกันไหมด้านสาวจีน่าเองก็ตอบตกลงพร้อมเตรียมตัวลองเดทหนึ่งวันกับนิกกี้ก็ไม่รู้ว่างานนี้จะมีเทปเดทกันให้แฟนๆได้เห็นหรือไม่คงต้องรอติดตามชมกันต่อไป